สวัสดีครับวันนี้ครับเราอยู่กับช่อง นักคุณกันนั่นเองนะครับซึ่งในครั้งนี้ครับ เราเนี่ย มาอยู่กันในเกม zooba กันนั่นเองซึ่งผู้ชื่อเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่า คงจะไม่รู้หรอก ว่าเกม zooba นะครับ ทุกคนต้องเคยเล่นมาก่อนแน่ๆเพราะว่าเกม zooba เนี่ย เขามีคนเล่นตั้ง50 ล้านคนเนี่ย และในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราคนจะ พาไปดูกันนะครับว่า ชีวิตของสัตว์เนี่ยเป็นยังไงนะครับแต่ไอ้เจ้าคิงคองอย่าหันตูดมาได้ไหมเนี่ย โอเคปลดล็อกก่อนนะครับโอเคเป็นเพื่อนสองคน โอเคดูเราไปเล่นเพื่อนสองคนกันนะครับ จ้า ตัวคองเป็นตัวที่เราคนเพิ่งได้มาเลยนะ อ่ะแต่ว่าทำไมแหลกอะ อ่ะมา แล้วคนมีตัวอื่นด้วยนะคะไม่ใช่แค่คองอย่างเดียวนะครับที่ เป็นตัวแรกของเราคนนะครับ โอเคนี่คุณก็มีหลายตัวมีตัวนี้นะครับที่เราคนเริ่มต้นแรกตัวนี้ตัวต่อไปนะครับเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ต้องตัวต่อไปและตัวนี้ตัวที่3ตัวนี้ตัวที่4ครับ ตัวนี้ตัวที่1ตัวนี้ตัวที่2ตัวนี้ตัวที่3ตัวนี้ตัวที่4เข้าใจ โอเคเดี๋ยวเรามา เริ่มเล่นกันเลยครับ คิดว่าจะทำคลิปโซล่าสแมชแบบ ที่ หา secret นะครับแต่ว่าเราคุณลองทำเล่นๆก่อนดูแล้วครับ ไม่ได้เลยสักอย่างเลยนะครับแล้วก็ที่จริงตอนนั้นคุณทำคลิปไว้แล้วนะแต่ว่า คลิป แล้วคุณไม่ค่อยทำได้เลยอะแล้วคุณเลยปิดคลิปแล้วก็ลบคลิปนั้นไปนะครับเพราะว่า เราจะรีวิวแต่อาวุธดีกว่าเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยไปก่อน ขอหยิบปืนก่อน ช่วยด้วยเร็วเจ้าของ คือ เพื่อนโดนรถไป เฮลมี เพื่อน อย่าทิ้งเราไปสิ อยู่บนน้ำมันไม่สามารถใช้ super ulti ได้นี่ เพื่อน ช่วยด้วยโอเคไปตรงชาติเลย ไม่นะ ไม่นะ เราไปอยู่ในพวกที่ไม่ดี Help me Help me แค่อยากจะไปหาเพื่อน เพื่อนแล้วเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหน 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 เพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยเราด้วย Help me เพื่อน โอ้โอ้เฮ้อ ไม่นะ นะ อ้า เฮ้อเพื่อน Help me เราหน่อย เพื่อนไม่ยอมช่วยเราอะ ถ้าเกิดเพื่อนช่วยเราตั้งแต่แรกอะ เพื่อนอะก็จะตายแล้วเราก็จะได้ไปช่วยเพื่อนแล้วเราก็จะได้ไป ต่อสู้กับคนอื่นต่อกับเพื่อนนะโหย แล้วคนมักจะแพ้ตลอดเลยอะทุกคน มาเริ่มเกม จ้า จ้า ไว้แพนด้าแพนด้าเอ้ย โอ้โห หิวกันขอหิวกัน ไม่นะ ไม่นะ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเราไม่น่าไปยุ่งกับเขาเลย เราจะ จำเป็นแค่ เพื่อน เราขออันนี้หน่อย ขอบคุณ เฮ้ยเรายังไม่มีระเบิดเลยเพื่อน เดี๋ยวเราไปหยิบระเบิดกันดีกว่า นี่ของเราเพื่อนนี่ของเรานี่ของเรา โอ้โหเพื่อนมีธนูยิงรัวเพื่อน ใช้ไม่ได้หรอธนูยิงรัว เคยเห็นเปล่าเพื่อนอ้าว ไม่น่าพูดเลย ช่วยด้วยเพื่อน ช่วยด้วยเพื่อนหนีเลย เพื่อนไปจัดการกัน เอ้า อันนี้ยิ่งกว่าเก่าอีก ช่วยด้วยเพื่อน ช่วยด้วย โอ้โหดูต้นไม้ตอนนี้เหลือแต่ซาก ไม่นะ ไม่นะ เอ้ย ใส่สติกเกอร์น่ากลัวเลย ช่วยเราด้วยเพื่อน ไม่ช่วยเหลือกันเลย ช่วยเราหน่อย เอ้ย แล้วเราเกือบจะหมดแล้วเนี่ย ไม่ จัดของเรียบร้อยเลย ตัวนี้ไม่ค่อยใช้ได้นะครับงั้นขอเป็นตัวที่ โหดๆหน่อยแล้วกัน ขออัญเชิญท่านเทพของเรา ท่านเทพควาย ขอเชิญต้อนรับท่านเทพควายเข้าสู่ zooba และออกลุยกันกับเรา เอาจะไปไหนอ่ะ เอาจะไปไหนอ่ะเพื่อน เขาอยู่ด้วยกันนี่รูปภาพจูบกันเลย มาดิพวก เราขอวิ่งไปด้วย ขอวิ่งไปด้วยเอ้ยเพื่อน เราเจอของแร่ ไม่เคยเห็นเนาะเพื่อนปืนทอง ปืนทองโหแล้วล่ะ เอา ไปมั่วกันหมดแล้วเนี่ย เพื่อน ทำไมไม่รอกันเลยทำไมไม่รอกันเลยเนี่ย ขอเปิดเสียงหน่อยนะ อ๋อนี่ไง นี่ไง ตัวดีเลย เออ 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 เย้ ไปมาแล้ว อย่ามัวเสียเวลาเก็บเพื่อน เออ วางกองไปตรงนี้ไว้ คนจะได้ไม่สามารถเข้ามาได้ แต่ที่ให้เข้ามาไม่ได้นั่นก็คือเรา เย้ แต่ที่ไม่ป้องกันด้วยก็คือ ไม่ใช่ด้วยไม่ได้ แล้วเราก็ตาย โอ้ยน้องคนไม่ชอบเล่นzoobaเลยอะโอ้น้องคนไม่ เพราะว่าน้องคนชอบตายตลอดเลยอะตัวละครน้องคนเนี่ยขนาดเป็นตัวเทพเลยนะ อันนี้คือเทพเจ้าแห่ง เราเรียกเทพเจ้าไม่ได้หรือถ้าเกิดเทพเจ้าก็ต้องเป็นสิงโตเลย พวกเราขอเรียกว่า ไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรอ่ะ แต่ว่าขอ เรียกว่า เทพเจ้าเสือสิงโตอ่ะ เทพเจ้าสิงโตโตเทพเจ้าสิงโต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  มาปลดล็อกตัวละครใหม่กัน เฮ้ยจิงโจ้ ขอบคุณมาก เจเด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  ขอเชิญต้อนรับน้องใหม่จิงโจ้ ไหนจิงโจ้ นี่ จิงโจ้นี่ นี่ตัวใหม่ ขอไปอัปเกรด ไอ้เจ้า ของก่อน zooba ครับเกม zooba เล่นง่ายๆครับเราก็แค่ปลดล็อกตัวละครไปเรื่อยๆครับในการรอเวลานะครับแล้วก็ เมื่อกี้ที่เราคนเปิดเนี่ยทุกคนก็ ไปดูกันได้นะครับจะมีให้สุ่มแต่ละวันเลยว่าจะ ได้ตัวละครใหม่หรือได้อย่างอื่นนะครับถ้าเกิด คนได้แบบเป็น ตัวละครใหม่นี่แล้วคุณยก เอานิ้วไปเลย แบบ หมายถึงยกนิ้วให้เลยอะ อันสุดท้าย โอเค ใส่รองเท้าให้กับ เจ้าของ มา แล้วขอใช้เป็นสกินที่ คนเขา ใช้กัน ด้วยนั่นก็คือตัวนี้คนเขียนบ่อยมากเลยอะ เตอเตอเดเตอเดเดเดเตอเดเดเตอเตอเดเด เดเดเด มาทุกคนไปกันเลยเริ่มเล่นกันเลยนะครับ น้องเต่ามากันแล้ว สวัสดีเต่า จิงโจ้ตัวน้อยเร็วช่วย หน่อย เจ้าเต่า เจ้าเต่า ไม่ช่วยเราเลยใครไม่ช่วยเราเลย ไม่ช่วยเราเลย ฉันจะต้องได้ปืนที่โหดที่สุดในจักรวาลแล้ว แต่จะมีจักรวาลก็ต่อเมื่อมีเพื่อน ย่า เขากำลังไปโจมตีตลอดเลยอ่ะ จิงโจ้ก็ไม่ช่วยเลย แล้วอย่างนี้เราจะเล่นยังไงดีเนี่ย เราก็ต้องรอวันอื่นนะครับถึง เรา จะ ไป เจออันใหม่ได้ จะต่อเดตอบ เจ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  ไม่มีใคร มาเข้า กุ้มเราเลยเลยเลย เลยเลยเลย โตโตโต โอ้โห โอ้ โอ้ เออ ไอ้เจ้าคองเลือดเกือบตายแล้ว เราต้องยิงคอง เนี่ยคองตายแล้ว ขอเลือดป้องกันก่อน ขอเลือดช่วยป้องกันก่อน เออ เออ โอ้ ทำไมลูกจิงโจ้ไม่ช่วยเราเลย เออ เรากล้ามากที่ไปสู้กับท่านเทพสิงโตเรากล้าสุดๆเลย เออ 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 ช่วยด้วย ไวๆเพื่อนมาช่วย ขอบคุณมากเพื่อน โอ้โห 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 เออ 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 โอ้โห เมื่อไหร่จะได้เนี่ย แต่ที่ไม่ได้เนี่ยก็คือ โอ้โห นั่นฝูง นั่นฝูงใช่ไหมเนี่ย เขาเรียกว่าฝูงใช่ไหมเนี่ย เออ เออ ว้า ช่วยเราด้วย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 ช่วยเราช่วยเรา ไม่นะ ไม่มีใคร มาเลยทุกคนเห็นว่าคน ยังไม่ชนะเลยสักครั้งนะครับ โอเคงั้นไว้สำหรับคลิปหน้านะครับกลับมาพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย